แต่น้องบอยเนี่ยเขาไม่เอาแล้วเขาคือไทยเอ็กตร้าพลัสอย่างเดียว
ค่ะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะบ่อนี้เป็นบ่อดินทั้งหมดขอบก็ยังเป็นดินเหมือนกันนะคะแล้วข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้มี
เป็นดินกัน กันนก
กันนกกันอะไรไม่มีก็คือเป็นบ่อชาวบ้านธรรมดา
ใช่ ใช่ใช่
นะคะก็ใช้วิธีการบำบัดดินบำบัดน้ำด้วยจุลินทรีย์แล้วก็เติมแร่ธาตุลงไปให้
เติมแร่ธาตุลงไปใช่
ค่ะใช้แค่สองตัวนี้เท่านั้น
ใช้สองตัวนั้นเท่านั้น
โอ้โหใช้ได้เลยฮะ
ลดต้นทุนดีลดต้นทุนดี
ลดต้นทุนใช่ไหมคะ
แล้วมั่นใจมากเลยนะไม่ว่าคือเขาเห็นในเรื่องของ
ค่ะ
อะไรนะกล้ามเนื้ออะไรนะ
กล้ามเนื้อก็กล้ามเนื้อเปลือกหนา กุ้งแข็งแรง
อืม
ทำสีและง่าย
อืม
ได้หมด
แล้วสีน้ำอะไรก็ไม่ต้องทำเลย
สีน้ำฝนตกผมไม่กลัวเลยว่าน้ำจะไม่ล้ม
อืม
ผมเมื่อก่อนผมจะเป็นพวกกลัวอากาศมาแล้วเอาแล้วน้ำจะล้มไหมเราต้องเติมอะไรไหมแต่ตอนนี้คือเราทำเป็นระบบของเราอะ
ค่ะ
พอไปตาม step คุณน้องน้ำนิ่งมาก
ตามใช่
ค่ะ
น้ำนี่
นี่เขาบอกว่าถามว่าขี้ขาวเจอไหมเจอ
เจอ
ค่ะเจอแล้วแก้ยังไงอะ
แต่เอาเร็ว
แต่ผมถ่ายน้ำออกทีเดียวแล้วเอาน้ำเข้าถ่ายน้ำทีเดียว
เออ
ผมนึกว่าสมที่แรกผมว่ากุ้งจะไม่กลับมานะแต่นี้ตอนนี้กุ้งกลับมากิน 80% แล้ว
อ๋อ
กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะค่ะ
ก็นี้ไม่มียักบ่อแล้ว
FCR อาจจะเพิ่มไปนิดนึง
ก็ นิดนึงใช่
แต่ว่าก็ยังสามารถเอากลับขึ้นมาได้
เอากลับขึ้นมาได้ก็
อืม
กลับมาเมื่อก่อนก็ไปแล้วก็ไปเลย
ไปแล้วไปเลยไปแล้วไปรับ
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว
เขาบอกไปแล้วไปรับแต่ว่าตอนนี้คือเอาอยู่หมดเพราะว่าความแข็งแรงแล้วนี่ก็มีอยู่เรื่องขำคุณน้อง
เอาอยู่
ค่ะ
น้องเขาบอกว่าพี่วันนี้เองเขาถามพี่ว่าพี่ผมสงสัยมากเลยว่าทำไมมันมี ลอยอยู่ผมนึกว่ากุ้งตาย
อ๋อค่ะ
แล้วก็กุ้งกินเนื้อหมดเหลือแต่คราบ
ค่ะ
แล้วเรามาอธิบายกันว่าน้องไม่ใช่อันนั้นหมายถึงว่าความสมดุลของกุ้ง
ใช่
อ๋อ
ที่ใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสมันจะหลุดทั้งตัว
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยเห็นไงไม่รู้จะไงผมว่าเอากุ้งตายเปล่ากุ้งมันบางทีกุ้งมันร่วงหรือว่ากุ้งมันกินกันเองหรือเปลือกลอยมา
ค่ะเห็นลอยมานึกว่ากุ้งตายลอยใช่
ใช่ตั้งแต่ความหนึ่งแล้วผมเห็นตั้งแต่ความหนึ่งแล้ว
ค่ะ แล้วปรากฏว่าสาเหตุเป็นเพราะว่า
ตั้งแต่ความหนึ่ง ความสมดุลกุ้งที่มันได้รับแร่ธาตุไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยมันสมดุลพอ
ความสมดุล ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
สมดุลปุ๊บเนี่ยคราบที่ลอกคือลอกตั้งแต่หัวจนหางเลยทั้งตัว
ใช่มันจะลดทั้งตัว
แล้วพอลอกเสร็จแล้ว
เหมือนเป็นเงาลอยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
แล้วพอมันลอยในน้ำเนี่ยปรากฏว่ามันไปติดที่ยอที่สายยอ
เออ ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็ห้อยลุกลิ้งลุกลิ้งมันไม่หลุดนะมันเหนียว
เออ
ใช่
ความสมดุลไง
ค่ะ
ใช่
ทีนี้น้องเขาเลยให้ลูกน้องเนี่ยลงไปงมดูว่ามีกุ้งตายไหม
ลองดู เราก็บอกไม่มี
ไม่มี
ก็ถึงว่าเนี่ยมาคุยกับพี่ยาเอ้าพอเป็นนี่นี่เอง
อ๋อเขานึกว่าอ๋อ
นึกว่ากุ้งตายอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเข้าใจแล้ว
หมายถึงว่าใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยความสมดุล
ใช่
เวลากุ้งลอกมันก็จะลอกหลุดทั้งตัวเห็นคราบยกอย่างนี้แล้วเหนียว
ค่ะ
ใช่
นั่นแหละคือความแตกต่าง
อืม
เห็นกับตาตัวเองเลยว่าคราบมันเป็นอย่างนี้จริงๆและเห็นทุกบ่อแต่
ใช่
ค่ะ
เขาก็สงสัยแต่วันนี้เฉลยให้ฟังแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ก็เลยประทับใจยิ่งไป
ในระหว่างการเลี้ยงนี่คือไม่ได้ดูแลอะไรเรื่องน้ำ เป็นพิเศษเลยใช่ไหม
ไม่ผมว่าถ้าว่าไม่ผมจะไม่ถ้าว่าไม่เป็นขี้ขลาดผมก็ไม่ถ่ายผมก็ไว้อย่างเงี้ยผมก็เป็นคุมเป็นระบบของผมตามระบบของผมที่ลงก็ลงมันเป็นระบบ
ค่ะถามนิดนึงไอ้จุลินทรีย์ที่ลงอ่ะใช้ลงโปรแกรมยังไง
ผมจะใช้ อัตราส่วน1 ลิตรต่อ1 ไร่
1 ลิตรต่อ1 ไร่
6 ลิตรไอ้6 ไร่ก็ใส่6 ลิตรแต่แบ่งเราแบ่งเป็นสองช่วงเวลา ช่วงเช้าผมจะใส่ถัง200 ลิตรเนี่ยตั้งใส่200 ลิตรเลย
อ๋อถังลงโน้น
ถังรถสมมติจะว่าผมต่อสายลงดิน เพราะผมต่อสายเป็นสายออกปลาลงดินเพราะมันจะถังหนึ่งจะใช้ได้ประมาณครึ่งวัน แล้วผมจะเติมวันละ2 รอบ
อ๋อเหมือนหยอดเป็นสายน้ำเกลือเลย
ใช่มันจะจุลินทรีย์จะทำงานทั้งวัน
อ๋อ มันค่อยๆไหลไป เออ
จุลินทรีย์ทำงานทั้งวันถึงว่ามันจะลงเนี่ยมันลงไปปรับพื้นด้วย แล้วว่าพื้นจะแข็ง ความหนึ่งพุ่งแข็งหมดเลย
ค่ะ
จากที่ว่าพื้นยุบยุบยุบแล้วจะแข็งหมดผมจะใช้สองข้าง
ขนาดมีน้ำอย่างเงี้ยนะ
ใช่แข็งแข็งแข็งเพราะแล้วขี้จะไม่เหม็นเหมือนกับจุลินทรีย์บำบัดในของเสีย
ค่ะค่ะ
ผมจะใช้เช้า3 ลิตรเย็น3 ลิตร
อ๋อค่ะ
จะ
ก็คือจุลินทรีย์ของเขาเนี่ย3 ลิตรแล้วเอามาผสมน้ำหรือเปล่า
ผสมน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรจุลินทรีย์3 ลิตรแล้วก็ค่อยๆปล่อยให้ไหลออกมา
ค่อยปล่อยให้มันไหลก็เหมือนกับว่าเราปล่อยจุลินทรีย์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
อ๋อปล่อยหน้าใบอะไรอย่างงี้ให้มันหมุนลงรอบบ่อ
ใช่มันไปรอบหมด ถึงก็
ก็มีสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ไปแบ่งมันลิตรครึ่งลิตรครึ่งว่ามันบ่อมันใหญ่
แบ่งอย่างละครึ่ง
ใหญ่ครึ่ง
ค่ะค่ะ